สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข้างนอกมันร้อนค่ะข้างนอกร้อนอ่ะโอเคแนะนำตัว
ครับพวกผมสองคนนะครับก็เป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง Knock Out นะครับผมไกด์กันตพลครับรับบทอิดครับ
ผมเดชณรงค์เดชครับรับบทเป็นมาวินครับ ครับผม
อ่ะให้เล่า character ของตัวละครเรา
ครับผมของผมนะครับก็จะเป็นนักมวยชนบทคนหนึ่งครับที่
อ่า ครับ ชนบท
ใช่ชนบทคนหนึ่งจริงๆที่แบบพยายามต่อสู้ทุกอย่างครับเพื่อครอบครัวตัวเองจนสุดท้ายก็รู้สึกว่าอาชีพนักมวยเนี่ยน่าจะตอบโจทย์เรานะเราก็เลยได้ย้ายจากชนบทมาสู่กรุงเทพครับ
จริง ครับ ครับ
ครับผม
ครับผมมาวินนะฮะในเรื่องนี้คือเจ้าของค่ายมวยเฮ้ยเป็นลูกเจ้าของค่ายมวยดีกว่าเออแล้วก็
อืม
นิสัยส่วนตัวของเขาเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียชอบเสี่ยงดวงแล้วก็ ความสัมพันธ์ของผมกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่ ต้องซ่อนแอบเพราะว่าผมเป็นเจ้าของค่ายลูกเจ้าของค่ายเออแล้วเขาเป็น
ใช่ นักมวยในค่าย
นักมวยในค่ายใช่แล้วเราก็ต้องแบบ เป็นความสัมพันธ์ที่ซ่อนแอบเอออยากให้ทุกคนไปติดตามนะว่ามันจะแอบแล้วมันจะแบบตื่นเต้นขนาดไหนเออ
ใช่ครับ
ครับ
ถือว่าปล่อยมา EP เท่าไหร่ละ
สองครับ
EP 2แล้วครับ
สอง EP ก็วันศุกร์นี้ก็จะ3 EP แล้ว
ใช่ครับวันศุกร์นี้3 EP ครับ
ใช่จริงๆ EP 1 EP 2ก็เป็น EP ของการปูเนื้อเรื่องครับแต่ก็จะได้เห็นถึงมุมมองของแต่ละตัวละครอย่างของท่านกับของคีนแต่ใน EP 3เนี่ยก็จะเห็นตัวละครอื่นๆมากขึ้นทั้งของเรา
ใช่ ใช่ อืม ใช่
ทั้งของอีดทั้งของมาวินแล้วก็ตัวละครอื่นๆอีกด้วย
ครับ
อ่ะให้เล่า การถ่ายทำให้ฟังหน่อยเรา
การถ่ายทำ
ครั้งแรกถูกไหม
ใช่
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงมั่งได้มาเล่นด้วยกัน
ก็จริงๆก็ดีใจนะฮะที่เป็นเขาเพราะว่า ผมรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ ทำงานด้วย ทำงานด้วยง่ายมากๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า เรามีอะไรเราก็คุยกันได้ทุกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เพิ่งมารู้ตอน cast ตอนแรกว่าเราเป็นคนบ้านเดียวกัน ใช่เป็นคน
จังหวัดเดียวกัน
จังหวัดเดียวกันใช่อายุเท่ากันอะไรเงี้ยเออมันก็เลยแบบคุยคุยกันง่ายคลิกกันง่ายอะไรอย่างงี้
เกิดปีเดียวกัน ใช่ครับ
อืม ใช่
อ่ะแล้วเราอะ
ก็รู้สึกว่าการถ่ายทำถ้านอกเหนือจากของคู่เราเนาะก็รู้สึกว่าเป็นกองที่ค่อนข้างที่จะสนุกเลยครับเพราะ
ใช่ครับ
นักแสดงทุกคนรวมถึงแบบทีมงานทุกคนค่อนข้างที่จะ คุยเรื่องเดียวกันได้เหมือนเป็นใจที่เจนที่ไล่เลี่ยกันดังนั้นแบบบรรยากาศในกองนี้สนุกมากครับ
อืม ใช่ครับ สนุกครับสนุกใช่
แล้วเราเป็นนักมวยแล้วฟิตหุ่น
เอาจริงๆก็ผมโชคดีหนึ่งอย่างครับที่เป็นคนที่ชอบออกกำลังกายแล้วก็ชอบดูกีฬามวยอยู่แล้ว
อ่า
ดังนั้นพอรู้ว่าตัวเองได้รับบทบาทเนี่ยครับก็ยิ่งรู้สึกว่ามีความตื่นเต้นแล้วก็อยากทำให้แบบหุ่นเราอ่ะมันออกมาดีที่สุดในแบบที่เราสามารถทำได้ครับ
อืมก็ผมไม่ได้ชกครับโดนชกอย่างเดียวได้เรื่อง <laughs> เออ
เออแต่ละ
ทำไมถึงโดนชกอ่ะ
อ๋อนี่ต้องไปติดตามครับเพราะว่าผมนี่เป็นอีกคนหนึ่งที่ทำให้ เส้นเรื่องมันแบบ
ใช่
มีความน่าตื่นตาตื่นใจมากๆเลยฮะใช่
สุด
แสดงว่าไม่ใช่คนดี
อุ๊ย
ๆอุ๊ย
พูดได้ไหมถ้าพูดนี่คือรู้เลยหรือเปล่าเอ๊ะ
เออ
รอติดตามว่ารอติดตาม
ไม่แล้วเวลาเขาแบบไปต้องไปฟิตหุ่นต้องไปอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเคยไปกับเขาไหม ออกกำลังกายฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ย
ฟิตหุ่นเหรอ
ล่าสุดเพิ่งไป
ล่าสุด
ล่าสุดเพิ่งไปฟิตแล้วเจ็บคอไม่ใช่เหรอ
อ๋อใช่ครับผมเข้ายิมครับแล้วก็ผมน่าจะลุกผิดท่าคอผมเคล็ดเลยฮะ
อ๋อเจ็บคอพี่ก็ว่าเจ็บหรือว่าเจ็บคอ
เจ็บคอ
ไม่ใช่เจ็บคอไม่ใช่เจ็บ
แบบไอเจ็บคอ
ไม่ใช่
คองั้นแบบ
ไม่ใช่
มันแบบ
โควิดใน
เจ็บเออแบบเมื่อยคอคอเคล็ดอะไรอย่างงี้
เนี่ย
ใช่แต่ผมยังไม่เคยไปยิมด้วยกันนะแต่ว่าก็พักนี้ก็ชวนกันไปทำ
อืม
activity ด้านนอกบ่อยบ่อยขึ้นใช่ครับ
ใช่ เอาจริงๆเหมือนเราสองคนอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะติดบ้านนิดนึงครับแต่แบบพอมารู้จักกันอ่ะมันเหมือนมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้เราอ่ะอยากออกจากบ้านไปแบบลองทำกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเล่นกีฬาการทำอะไรต่างๆก็รู้สึกว่าเออสนุกสนุกมากๆเลยครับ
อืม ใช่
แล้วมีกิจกรรมอะไรที่เราทั้งคู่อะอยากมาทำร่วมกัน เคยคุยกันไหมว่าแบบ
คือเคยนะแบบ ล่าสุดเขาชวนผมไปแบบ ไปปีนผาไป
ใช่
อยากเล่น surfboard อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่าเออก็น่าสนใจดีนะไว้ว่างๆเราไปด้วยกันอะไรอย่างงี้
อืม ใช่
ใช่
ส่วนของเขาเขาจะชอบพวกเวิร์กช็อปแบบพวก artwork ครับ
เป็นเนี่ยเป็นคน มีอารมณ์สุนทรีย์อารมณ์ศิลปินไง
สุดๆใช่
ใช่ ชอบวาดรูปปกติชอบวาดรูปอยู่แล้ว
ใช่ครับก็คิดไว้อยู่ว่าอยากไปปั้นหม้อกับเขาเร็วๆนี้นะครับ
เออ
เออปั้นหม้อ
ปั้นหม้อ
หม้ออะไร
หม้อเซรามิก
อ๋อเซรามิก
ใช่
ดีไม่ปั้นหม้อสแตนเลส
โอ้โหยากเลย มันปั้นยังไงมันปั้นยังไง
<laughs> เออ เออ
คือเราชอบอยู่แล้วเหรอแบบการ ปั้น
คือ
ฝึกสมาธิ
คือผมรู้สึกว่ามันเป็นคืออย่างเขาอ่ะจะเป็นออกไปแบบสิ่งที่เขาอยากทำอ่ะออกไปแนว extreme แบบที่ต้องใช้กำลังเงี้ยส่วนผมแบบรู้สึกว่า เอองั้นเราลองแบบหาอะไรที่แบบ ให้จิตใจมันสงบไหมอะไรเงี้ยพอแบบมันอยู่ด้วยกันแบบ
อืม
พอแบบได้นั่งทำอะไรแบบที่มันสงบสงบด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะได้แบบ เห็นอะไรในตัวกันมากขึ้นอะไรเงี้ย
ถ้าอยากสงบเนี่ยหลับไหมสงบอ่ะเออ
ใช่ เออ นั่งสมาธิไหมจริงๆเข้าวัดก็เป็น choice หนึ่งที่น่าสนใจเหมือนกันนะ
ปฏิบัติธรรม
ใช่
เอาล่ะใจเตรียมลุยเชิญค่ะ
ใช่ เตรียมละ
แล้วต้อง
<laughs>
จะมีแบบ vlog ของเราไหม
มีแน่นอนครับก็รู้สึกว่าที่คุยกันไว้ก็ น่าจะเร็วๆนี้ครับเพราะมีหลายกิจ
ใช
ได้มีหลายกิจกรรมที่เราวางแผนด้วยกันไว้ว่าเอออยากไปทำแล้วก็อยากลองถ่ายแบบให้ทุกคนได้ดูแบบมุมมอง
่ ดูแบบ ไลฟ์สไตล์ของเราอะไรเงี้ยว่าเราทำอะไรกันบ้างเราจะไปรั่วที่ไหนบ้างอะไรเงี้ย
ใช่ จริง
<laughs> ใช่ ใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อใช่ใช่
ก็คือให้ดูแบบความแตกต่างที่ลงตัว
อ่า
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะให้ฝากเลยตัวละครเราทั้งคู่ซีรีส์
ครับ ก็ ขอฝากด้วยนะครับผมตัวละครมาวินนะฮะแล้วก็ตัวละครอิดนะครับในซีรีส์เรื่อง Knock Out แล้วก็ฝากตัวละครของนักแสดงทุกคนเลยนะเพราะว่าบอกเลยว่าเรื่องนี้นี่เข้มข้นมากๆนะฮะมี ทุกรสเลยมีรสเผ็ดรสเปรี้ยวรสหวานรสเค็มอะไรอย่างเงี้ยเป็นอาหารอันนั้น
ไม่ใช่ไม่ใช่ ออกแนว ออกแนวหิวแล้ว
อ๋อไม่ใช่เออ
แล้วคู่เราเป็นรสอะไรอ่ะคู่เราทั้งคู่อะ
คู่เราเหรอเป็น
เผ็ด
รสหวานอมเผ็ด
เอ
เอ
อืม
อหวานอมเผ็ดเป็นยังไง
เป็นยังไง
เป็นรถลาบ
ใช่
รถลาบ
ใช่ครับผม
ใช่
จริงๆคู่เรามีทุกรสนะอ่า
ใช่ไม่ว่าจะรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์
ใช่
เอออ่ะ
ใช่ครับก็ ครับผม <laughs> ไม่ใช่ โอ้ย
ครับครับผมก็ฟัง
ไม่วันนี้สว่างไม่จบหรอก
เออ ครับผมก็ <laughs> ได้อ่ะเมมพี่พอปะล่ะ
โอ้น่าจะพอ
อ่าได้อ่ะงั้นมีรถอะไรอีก
อ่ะ มีรถ
อ๋อ
รถเก๋งรถเบนซ์รถอะไรอะ ถ้าเขาเข้าในโฆษณาให้เลย
อ่า ใช่มีเรือด้วยปะ
อ่า มีเรือ
เครื่องบินนะ
ฮะมีเครื่องบินก็มีแล้วจะเอาอะไรอีก
เครื่องบิน อ่า มีอะไรอีกจักรยานนะ
<laughs> จักรยานก็เอาอะ
ใช่ครับฝากซีรีส์ด้วยนะครับก็เหลือ <laughs> ตอนนี้ก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับสองตอนแล้วก็
ครับผม ครับ
วันพรุ่งนี้ก็ EP 3แล้วนะครับบอกเลยว่าเนื้อเรื่องก็ค่อนข้างที่จะดูเดือดแล้วก็เข้มข้นมากไม่ว่าจะเป็นด้านของการแอคชั่นด้านของเลิฟซีนแล้วก็ด้านของความดราม่านะครับบอกเลยว่าครบทุกรสแน่นอนครับผม
ครับ ใช่ครับ ครับผม ใช่ครับผมดูได้ทาง VTV นะครับผมเวลา1 ทุ่มครึ่งวันศุกร์นะฮะก็ VIP สามารถดูเพิ่มได้อีกหนึ่งตอนนะครับผมฝากด้วยนะฮะพวกเรานักแสดงแล้วก็ทีมงานตั้งใจเต็มที่มากครับกับเรื่องนี้ครับผมฝากติดตามด้วยนะฮะถ้าไม่ติดตามเดี๋ยวจะโดนน็อกเอาท์นะครับ
ใช่ครับ ฝากด้วยครับ เออถ้าไม่ติดตามเดี๋ยวโดนตามติด
เออ อุ้ยเป็นวิญญาณเหรอ
เฮ้ย อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ ครับฝากด้วยนะครับ
ครับฝากด้วยนะครับบ๊ายบาย